ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับในเวลาพักผ่อน สำคัญของ FC มากๆนะครับเวลานี้ผมให้ FC ชมพระเครื่องที่สำคัญงดงามและมีคุณค่ามีมูลค่านะครับที่ผมเรียน FC อยู่เสมอว่าพระเครื่องทุกรายการนั้นล้วนสำคัญนะครับยิ่งถ้าเราศรัทธามากยิ่งขึ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้ พระมีคุณค่าและมีมูลค่ามากเท่านั้นนะครับต้องขอบคุณ FC ทุกท่านที่ได้เช่าบูชาพระเครื่องและเหรียญสำคัญทุกรายการทั้งเหรียญในประเทศและต่างประเทศ รวมถึง FC ที่กดติดตามกดแชร์กดวิวและ Text Review นะครับทำให้ยอดกดติดตามยอดแชร์ ยอดวิวเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับตอนนี้ 2,057,000 กว่าวิวนะครับแล้วก็ ยอดผู้ติดตาม Subscribe ก็ 13,100 ท่านแล้วนะครับณเวลานี้ ซึ่งถือว่ามากขึ้นทุกวันนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับพระเครื่องรายการสำคัญนี้คือพระพุทธแสงสว่างสวัสดิมงคลนะครับหรือพระพุทธชินราชนะครับฉลองอุโบสถวัดแสงสว่างอารมณ์ตำบลคอนฉิม อำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่นนะครับซึ่ง ผมเปิดให้ชมด้านในกล่องบรรจุเดิมๆนี้ นะครับซึ่งมีลักษณะพิมพ์ทรงเหมือนกับ พระองค์ท่านท้าวจตุคามรามเทพนะครับ การจะสร้างเป็นรูปวงกลมเหมือนกันแต่ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นด้านหน้าประดิษฐานหรือประทับรูปองค์พระพุทธชินราชซึ่งเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดพิษณุโลกและประเทศไทยนะครับมีลักษณะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยประทับนั่งภายในซุ้มนะครับบนฐาน และมีดอกบุษบกรองรับอยู่นะครับมีเทวดาอารักขาทั้งสองข้างนะครับด้านบนตรงเศียรของท่านแล้วก็มี อักขระยันต์ปรากฏอยู่2ด้านนะครับพลิกไปชมด้านหลังมีอักขระยันต์อยู่ตรงกลางเป็นรูปวงกลม นะครับหลายอักขระยันต์นะครับ มี9อักขระยันต์นะครับที่ระลึกฉลองอุโบสถวัดแสงสว่างอารมณ์นะครับพระเครื่องรายการสำคัญนี้หายากและมี1องค์เท่านั้นนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านมากๆนะครับ สวัสดีครับ